ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในวันนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนในตอนนี้เวลานี้ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคมค่ะทุกคนมาช้านะแต่มานะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ สัญญาณของวันนี้คืออะไร มันมีบางอย่างของความ ยากนะคะ ละเอียดอ่อน ของสถานการณ์ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน มาดูว่าสัญญาณที่รู้สึกในตอนนี้เวลานี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องเซอร์ไพรส์ เรื่องกระทันหันอะไรกำลังจะเข้ามา มาดูค่ะ Awakening คลิปเมื่อวานวันที่ 18 นะคะ ใส่ เป็นพลังงานการ balance หาสมดุลให้กับตัวเองนะคะ เหมือนการ ตื่นรู้พลังงานบางอย่างที่กำลัง ได้เข้าใจถึงความ รู้สึกการตกผลึก เดี๋ยวมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Page of Fire Awakening เกิดขึ้น เตรียมรับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงนะคะการถูกแรงกระตุ้นอะไรบางสิ่งอย่างที่มากกว่านะคะ มากกว่าที่คุณเคยเจอ การ เหมือนหยุดกับอะไรบางอย่างที่อย่างที่บอกค่ะถอยกลับมาตกผลึกในตัวเอง การตกผลึกบางอย่าง การถอยมามีระยะห่างในตัวเอง การเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง เห็นอะไรบางอย่างที่ สะท้อนถึง คือถ้าเรามี เหมือนอะไรบางอย่างมันหวนกลับ เหมือนอะไรบางอย่างมันเป็นการกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ มันอาจสมมุติว่าเราอาจจะเป็นแบบนี้ หรือว่าคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้ แต่อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันไม่ใช่ มันย้อนกลับ มันสะท้อนกลับบางอย่างให้เราคิดตกผลึกทบทวน ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลและเหตุการณ์นะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เราได้แก้ไข ให้เราได้ ได้รับรู้ในสิ่งนั้นได้ มีมุมมองใหม่บางอย่างใหม่ๆเกี่ยวกับ พลังงานในตัวเราเกี่ยวกับความคิดของเราจิตวิญญาณของเราการกระทำของเราอะไรบางอย่างที่มัน เป็นแสงสว่าง ของเรานะคะแสงสว่างบางอย่างที่เรากำลังตัดสินใจแสงสว่างบางอย่างที่เรากำลังเห็นบางสิ่งในมุมมองของเราที่เปลี่ยนแปลง หรือเข้าใจอะไรบางอย่างในมุมมองอีกด้านหนึ่งของชีวิตกับผู้คนบริวารหรือบางสิ่งที่เป็น เซลล์ของเราเองนะเหมือนกับว่า คุณเป็นผู้เปลี่ยนแปลงผู้เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองไปสู่การก้าวเข้าสู่ การสะท้อนถึงมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเอง ความเสียสละความเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นเหมือนกับว่า ทุกคนอาจจะมีมุมมองที่เป็นตัวของตัวเองมีเหตุผลที่เป็นตัวของตัวเองนะคะแต่ในตอนนี้เวลานี้สื่อถึงในเรื่องของการตระหนักนะการตื่นรู้อะไรบางอย่างความเข้าใจ ระยะห่างมุมมอง การสะท้อนแล้วก็การเสียสละการความคิดตกผลึกเพื่อเปลี่ยนระดับความเป็น ผู้นำนะคะการมีความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ พลังงานบางอย่างของตัวเองการ motivate ตัวเองการความคิดสร้างสรรค์การ creative บางอย่างให้เกิดขึ้นนะคะ ในการกระตุ้นพลังงานในตัวเองกระตุ้นของ ในตุ้นกับบางสิ่งที่เราเจอสมมติว่าเรากำลังเจอสถานการณ์ปัญหาอะไรอยู่ก็ตามแต่ถ้ารู้สึกว่าเรากำลังใช้อารมณ์วุ่นวายนะคะวุ่นวายกับสิ่งนั้นรวดเร็วมากเกินไปตัดสินใจด้วยอารมณ์ทำอะไรด้วยอารมณ์มันไม่ส่งสะท้อนถึงสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะคะอย่างที่บอกว่า keyword ช่องนี้ต้องใจเย็นๆจริงนะคะ ถูกแรงกระตุ้นของการเปลี่ยนแปลงถูกแรงกระตุ้นการเตือนนะคะด้วยสติสมาธิไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะทำอะไรนะคะการตระหนักการตื่นรู้พลังงานบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น Knight of Air การเผชิญหน้า กับความท้าทายการเผชิญหน้ากับความสำเร็จ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอกับบางอย่างที่เป็น บางสิ่งที่เป็นความท้าทายสิ่งใหม่ๆนะคะท้าทายความสามารถท้าทายไอเดียท้าทายเวลานะคะมี ท้าทายในหนทางความสำเร็จที่ยาวไกลหรือว่า ท้าทายกับงานกับผู้คนนะคะกับระยะเวลาของตัวเองกับการฟื้นฟูอะไรบางอย่างในตัวเอง ทีนี้มาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกไพ่อยากจะบอกอะไร เห็นดวงตา เมื่อสักครู่นะคะ เห็นดวงตาจริงๆด้วย เห็นดวงตาเห็นไหมคะแห่งการตื่นรู้ดวงตาแห่งความจริงบางอย่างที่กำลังจะปรากฏนะคะความจริงที่คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นมาเหมือนคุณกำลังได้รับโอกาสที่ดีกว่า คุณกำลังได้ สิ่งที่คุณคู่ควรคุณค่ามากๆไม่ว่าจะเป็นความรัก เงินนะคะโอกาสการเติบโตงานนะคะเซอร์ไพรส์ของขวัญของล้ำค่าคุณค่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ กำลังจะเข้ามาหาคุณสวยงามมากๆเลย สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ ในทุกๆวัน Queen of Pentacles งดงามมาก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จงเห็นคุณค่าในตัวเองจงเคารพรักตัวเองอย่างที่คุณเคยเป็นมานะคะ Nine of Cups แล้วก็ Two of Swords เกิดขึ้นไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Swords เกิดขึ้น Two of Cups เกิดขึ้น สวยงามมาก ใจเย็นๆและผ่อนคลายนะคะคุณได้รับพลังงานสะท้อนถึงพลังงานของ Earth Sign นะ Queen of Earth พลังงานบางอย่างที่ผสมผสานความเป็นคุณค่าในตัวตนของคุณความมีเสน่ห์ในตัวตนของคุณทุก ระเบียดนิ้วเลยตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าคุณรู้ไหมว่า คุณกำลังได้ปรับเปลี่ยนพลังงานการตื่นรู้การตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาเห็นความ งดงามในตัวเองนะคะคุณค่าในตัวตนของคุณสะท้อนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในตัวเองสะท้อนถึงการเชื่อมโยงพลังงานความรู้สึกการเป็นตัวของตัวคุณเองอะไรบางอย่างที่เป็นความอีโก้ความดื้อ ความมีเหตุผล ของตัวเองเก็บอะไรบางอย่างไว้หรือ กำลังลังเลกับอะไรอยู่ก็ตาม จงผ่อนคลายวางสิ่งนั้นลง Two of Swords แล้วก็ Four of Swords วางสิ่งนั้นลงใจเย็นๆ Nine of Cups สิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณรู้สึกถึง สิ่งที่คุณรอคอย กำลังมาหาคุณ คุณกำลังได้รับโชคดีคุณกำลังได้รับข่าวดี คุณกำลังได้รับความรักที่ดี Two of Cups คุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิตคุณกำลังได้พบเจอกับสิ่งที่คุณตามหา ไม่ว่าตอนนี้คุณตามหาอะไร ดุจดัง บางสิ่งที่คุณกำลังเจอเหมือนคุณได้อธิษฐานถึงได้ขอถึงกับความสุข ขอถึงกับความ มั่งคั่ง ขอการเงินขอความรัก ขอการเติบโตในชีวิตขอความสำเร็จทุกอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ จงตระหนักบางอย่างในคุณค่าในตัวตนของคุณ ถอยออกมาจากความวุ่นวาย เชื่อมโยงกับพลังงานธรรมชาติ พลังงานของโลกใบนี้ พลังงานของสัญชาตญาณของคุณ พลังงานความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ ปิดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ ใจเย็นๆที่ มันเหมือนกับว่า พลังงานของคุณวันนี้ พลังงานของความรู้สึก พลังงานแห่งน้ำ แล้วก็ดิน พลังงาน Earth Sign เลย Earth Sign คือพลังงานของความเป็นธรรมชาติ เหมือนคุณกำลัง กลับมา connect กับตัวเอง control ตัวเองนะคะ ให้ออกจากความวุ่นวาย ความกังวล ความคิดที่วางลง ใช้ความรู้สึกแล้วก็ธรรมชาติ ให้คุณนำพาการเชื่อมโยงความรู้สึกความสำเร็จ แล้วก็การเติบโตในทิศทางความสำเร็จในทิศทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ เย็นๆผ่อนคลายนะคะ อะไรที่เป็นความร้อน ความเผชิญกับอะไรบางสิ่งที่มันรวดเร็ว มันกำลังฟาดฟันกับอะไรบางอย่างอยู่แบบนั้นนะคะ ช้าลงใจเย็นลงนะคะ ความดื้อความอีโก้อะไรบางสิ่งบางอย่างละลายคลายลงด้วยความเบาสบายของคุณ แล้วก็คุณจะได้ connect และเชื่อมโยงกับบางสิ่งอย่างที่เป็นคุณค่าภายในจิตวิญญาณของคุณที่ลึกมากๆ เพราะ Awakening เกิดขึ้น เชื่อในสัญชาตญาณของคุณที่คุณรู้สึกสัมผัส วางความคิดและอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความกังวล ใช้ใจเลือกด้วยหัวใจ ตัดสินใจด้วยหัวใจความรู้สึก ของคุณ คุณกำลังได้สัญญาณความ สัมพันธ์ความรัก Two of Cups ของ ความรักที่โรแมนติกนะ คุณกำลังเชื่อมโยงกับความโรแมนติกของความรักของใครบางคนที่กำลังจะกลับมาหาคุณ ของใครบางคนที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ หรือกับการได้ยกสถานะระดับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเชื่อมโยงมากๆ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่คุณรอกำลังมาหาคุณ สิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะ คุณกำลังได้รับการติดต่อ การเคลียร์ การเผชิญหน้ากับความจริง สิ่งที่ท้าทายกับความรัก สิ่งที่ท้าทายกับชีวิต และความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในใจยังไม่จบ บางอย่างกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง และวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้ ว้าว The Empress คุณกำลังปรับเปลี่ยนพลังงานตัวคุณเองไปสู่จักรพรรดิ ผู้ยิ่งใหญ่ Knight of Wands Queen of Wands โอ้โห สวยงามมาก Nine of Wands อีกครั้ง Knight of Wands แล้วก็ Nine of Wands แล้วก็ The Hermit คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเองไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณได้พบเจอ นี่คือ The Empress นี่คือ Queen of Wands นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณกำลังเผชิญกับความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังสู้ คุณกำลังขจัดสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกไปในชีวิต คุณกำลังเปลี่ยนโฉมตัวเองไปสู่รูปแบบใหม่ของตัวตนของคุณ แน่นอน Queen of Wands คือชัยชนะและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น จงปกป้องขอบเขตในตัวตนของคุณ จงปกป้องความเป็นตัวตนของคุณ ผ่อนคลายกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลัง เริ่มตื่นรู้ เริ่มปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเอง หรือกำลังสะท้อนการปรับเปลี่ยนในทุกๆด้านของคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณกายและก็ใจของคุณนะคะ เรียกได้ว่าความแกร่งนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณกำลังนำพาให้คุณได้ค้นพบกับความมหัศจรรย์ในตัวตนของคุณเอง คุณกำลังค้นหาสิ่งที่มีคุณค่าและล้ำค่าที่สุด คุณกำลังได้เชื่อมโยงกับ Higher Self ของคุณ คุณกำลังได้เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆภายในของคุณ เพราะว่าความงดงามในตัวตนของคุณสะท้อนถึงคุณค่าและความสำเร็จในสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Seven of Pentacles แล้วก็ Temperance เกิดขึ้น Connect กับจิตวิญญาณของคุณ Connect กับ body ร่างกายของคุณ Connect กับจิตใจของคุณ คุณกำลัง ได้ ก้าวหน้านะคะไปสู่ระดับขั้นพื้นฐานที่สูงมากขึ้น ระดับพื้นฐานแล้ว ระดับมาตรฐานหรือระดับอะไรบางอย่างที่มันเป็นเลเวลอีกเลเวลหนึ่งของชีวิตของคุณ การตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ มันมีวิธี มันมีการ control มันมีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง มันมีเรื่องของสมาธิ ความเป็นส่วนตัว ความสงบอารมณ์นะคะ แล้วก็การตกผลึกอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณที่ล้ำค่าแล้วก็งดงาม และเป็นทรัพย์สินอันงดงามมากๆที่ทำให้คุณเกิดความรุ่งเรืองแล้วก็การเติบโตมากเป็น จักรพรรดิแห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ของคุณ สวยงามมาก คือคุณกำลังที่จะได้สัมผัสกับความสำเร็จใน ความรัก ในงาน ในเงิน และไลฟ์สไตล์เป้าหมายของคุณอย่างที่คุณ ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ มันเป็นความลึกซึ้งกับพลังงานอะไรบางอย่างที่กำลังนำพาคุณไป The Fool New Beginnings คุณกำลังออกเผชิญความท้าทาย และความท้าทายโอกาสบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ งาน เงิน ความรัก แล้วก็การเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่างในตัวเอง ได้ตื่นรู้กับพลังงาน ของตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้นกำลังปรับ กำลังเปลี่ยนกำลังเริ่มต้นกำลังเผชิญกับความท้าทายของตัวเองนะคะ กับความท้าทายของสิ่งรอบข้างสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คน เพราะฉะนั้น control และใจเย็น เพราะคุณกำลังมีวิสัยทัศน์ คุณกำลังมีวิสัยทัศน์ในอนาคตที่เปลี่ยนไป ไปสู่ความมั่งคั่ง Three of Wands แล้วก็ Ten of Pentacles ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองที่มากกว่า มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา มากกว่าในตอนนี้เวลานี้ด้วย และความรักเหมือนกัน คุณจะได้ความสำเร็จ คุณกำลังจะเติบโตอุดมสมบูรณ์ งานเงินความรักการเติบโต ธุรกิจการขยับขยาย และยกระดับคุณค่าในตัวตนคุณ ไปสู่ในทิศทางของความจริงความสัมผัสที่คุณจะได้เจอ เรื่องราวที่ใหญ่มากในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้น และตอนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า พลังงานของคุณเปลี่ยนไป ตลอดกาลนะคะ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของคุณเกิดขึ้น ว้าว สวยงามมาก ทีนี้มาดู ไพ่สำหรับนี้ทุกคน successful outcome to your problem ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไข นี่คือสัญญาณของไพ่ใบแรกเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใด pay attention to your work ใส่ใจการงานนะคะ การงานธุรกิจอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น December การเติบโตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ในเดือน ธันวาคม ปัญหาบางอย่างที่คุณขอไว้กำลังถูกแก้ไขและเปลี่ยนแปลง คุณกำลังได้รับความโชคดี จะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณ เช่นคุณอาจจะขอพรอะไรบางอย่างไว้ แล้วรู้สึกว่าความมหัศจรรย์นั้นกำลังปรากฏกายทำให้คุณได้เห็นคำตอบของชีวิต ว่าคุณได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จ แล้วพรของคุณได้รับความสำเร็จจริงๆ เพราะนี่คือ การันตี success the star สัญญาณของความสำเร็จค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น และขอการันตีว่า vacation คุณกำลังประสบความสำเร็จมาก แล้วมากที่สุดเลย มากไปสู่ระดับที่คุณไม่เคยได้รู้สึกสัมผัส คุณจะ flow คุณจะรู้สึก happy มีความสุข คุณจะรู้สึกเบาสบายมากๆ จะมีการเดินทางไกลในช่วง ทุกคนไพ่ใบนี้ออกมาสักครู่นะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ หรือว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ การเปลี่ยนแปลงการเติบโตการเงินการวางแผน หรือว่าครั้งใหญ่ๆ อาจจะไปในช่วงของปลายปีในเดือนธันวาคมที่กำลังจะเกิดขึ้น Career การงานของคุณโดดเด่นมากๆนะคะ คุณจะ success ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ตำแหน่ง แล้วก็การย้ายโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น October สะท้อน กับ เดือนตุลาคมด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีโอกาสใหญ่ของงานเข้ามา โอกาสใหญ่ของเงินเข้ามา การโยกย้ายการเดินทางเข้ามาหาคุณในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดู ปลายฝนต้นหนาวนะคะ Butterfly ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า Romance Celebration Party นะคะ การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ time to get out and have fun ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกไปสนุกสนานกับความสุขของตัวเองแล้ว New job new career เห็นไหมคะ งานใหม่ job ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สวยงามมากๆที่สุดเลยนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบของไพ่สำหรับนี้หน่อย ขอคำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ขอคำตอบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ยืนยันคำตอบ ว้าว romance ขึ้นนะคะ romance ขึ้น 2 ใบนะ บ่อยมากนะคะ ความโรแมนติกความรักกำลังจะเกิดขึ้น no need to worry ไม่ต้องกังวลนะ ใจเย็นๆนะคะ Masculine Divine Masculine กำลังตื่นรู้พลังงานของตัวเองนะคะ คุณกำลังถูก action กับใครบางคนที่เป็นพลังงานของ Divine Masculine ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ หรือคนโสดจะได้พบเจอกับพลังงานที่สูง Perfect timing ask for help การขอความช่วยเหลือ การประนีประนอม การพูดคุย คุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากใครบางคน หรือจากเพื่อน หรือจากช่องนี้ก็ได้นะทุกคนก็ฟังไว้แบบมีความสุขเนาะ แต่ท่านใดอยากที่จะ เปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาเชิงลึกนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลย Trust ใน perfect timing ค่ะ Let's go ค่ะ ลุยค่ะ เชื่อใน perfect timing ที่จะกำลังนำงานเงินความรักการเฉลิมฉลอง แล้วก็การเติบโตมาให้กับคุณนะคะ สวยงามมากที่สุดเลย ลุยอย่ายอมแพ้ค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ yes ค่ะ ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ